สวัสดีค่ะ Sirin กำลังจะหุงข้าวญี่ปุ่นอยู่นะคะ ไอออกหมดยัง ไอออกหมดแล้ว วิธีการหุงข้าวญี่ปุ่นของ Sirin ก็คือ มาบอกสูตรก่อน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะ Sirin จะค่อยๆหุงไปนะคะ หุงไปพัดไปแล้วก็ห่อไป Sirin จะไม่หุงข้าวญี่ปุ่นเป็นจำนวนเยอะๆนะคะ แล้วก็เอามาปรุง เพราะว่าเวลาเราเอามาคนหรือว่าเราระบายความร้อนให้ไอมันออกอย่างเงี้ย มันค่อนข้างจะยากแล้วข้าวมันจะแฉะ เพราะว่าจำนวนข้าวมันเยอะไง Sirin ชอบที่จะค่อยๆทำอย่างเงี้ย แล้วก็มาผึ่งข้าว มาหมักข้าวแล้วค่อยห่อนะคะ อ้าว ข้าวของ Sirin รอบนึงจะหุงแค่สี่กระป๋อง สี่กระป๋องนะใส่น้ำ สี่ขีดครึ่ง ปกติเราหุงข้าวเนี่ย ถ้าข้าวสี่กระป๋อง น้ำก็ต้องอยู่ที่สี่ขีดใช่ไหม อันเนี้ยสี่ขีดครึ่งนะคะ เสร็จแล้ว หุงข้าวเสร็จ Sirin ก็จะเอามาผึ่งไว้ ผึ่งใส่หม้ออย่างเงี้ย แล้วก็พัด ให้ไอน้ำนะคะ มันระเหยออกให้หมดก่อน แล้วค่อยมาปรุงน้ำ น้ำปรุงตัวนี้ก็จะมี น้ำส้มสายชูนะคะ ญี่ปุ่นตัวนี้ น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือ คนเขาให้ละลายดีนะ ถ้าเกิดน้ำตาลมันไม่ละลายอ่ะ ใส่ไมโครเวฟได้นะคะ สักประมาณ สิบห้า วินาที สัดส่วน Sirin เอาไว้ใต้คลิปนะ ผสมเขาให้เข้ากัน นี่ ตอนนี้ข้าวของเรา ดูก่อน ไอน้ำไม่มีแล้วนะคะ ไอน้ำระเหยไปแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เราพัดข้าวเนาะ ให้เขาระเหยเร็วๆ Sirin ก็ค่อยๆเอาน้ำเนี่ยใส่ลงไป ครึ่งหนึ่งก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยๆคลุกเคล้านะคะ เบามือ ให้น้ำเขาซึมลงไปในข้าวนะคะ เบามือนะจ๊ะ เบามือ ยังมีไออ่อนๆอยู่ แล้วก็ที่เหลือนะคะ อีกครึ่งหนึ่งเทลงไป คลุกให้เข้ากัน สูตรนี้นะคะ Sirin รับประกันเลยข้าวไม่มีแฉะ แล้วข้าวก็จะนุ่ม Sirin นะเจ็บตัวมาหลายรอบแล้วนะกับงานหุงข้าวญี่ปุ่นเนี่ย สูตรนี้เลิศมาก สูตรนี้ทดลองแล้วทำขายแล้วเลิศที่สุด เนี่ยแล้วข้าวนะเขาก็กำลังนิ่มพอดี ไม่แฉะเกินไป แล้วก็ไม่แข็งเกินไป พอดีสำหรับการทำซูชิเลย เราก็ผึ่งข้าวไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาห่อกัน ระหว่างที่ Sirin ทำไปห่อไปเนี่ย Sirin ก็จะมีผ้านะคะ คลุมเขาเอาไว้แบบนี้ นี่ ครึ่งหนึ่ง ไม่ให้ข้าวโดนลมและแห้งเกินไปนะคะ Sirin ทำเนี่ยตอนเช้าแล้วลูกค้ามารับตอนเย็นใช่ไหม Sirin จะห่อมากิยาวๆไว้ก่อนจะไม่ตัดใส่กล่องใส่ตู้เย็นเก็บไว้ก่อน พอคืนนี้ใกล้ๆลูกค้าจะมา ค่อยเอาออกจากตู้เย็นแล้วก็ตัดเรียงใส่กล่อง เพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะ ข้าวสูตรนี้ Sirin หุงตอนเช้า แล้วก็ห่อมากิใส่กล่องเอาไว้นะคะ เข้าตู้เย็นตอนเย็นเอาออกมาตัด ตอนเอาออกมามันจะออกแข็งๆหน่อยนะคะ ไม่ต้องตกใจเพราะว่าตู้เย็นมันเย็นเนาะ เวลาเราจะให้ลูกค้ากินอะ Sirin บอกลูกค้าว่าก่อนกินเอาออกจากตู้เย็นก่อนสักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ให้ความเย็นเขาคลายตัว แล้วข้าวก็จะกลับมานุ่มเหมือนเดิม แต่สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเก็บไว้ข้ามวันข้ามคืน หรือเก็บไว้สัก สองสาม วันอย่างเงี้ย Sirin ก็แนะนำให้ตอนหุงข้าวนะคะ เพิ่มน้ำไปอีกครึ่งขีดนะคะ ก็จะเป็นข้าวสี่ถ้วยต่อน้ำห้าขีด ข้าวก็จะมีความแฉะกว่าเดิมนะคะ แต่เราก็แลกมาด้วยกับการเก็บไว้ในตู้เย็นได้หลายวันนั่นเอง โดยที่ข้าวไม่แข็ง คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ วิธีการหุงข้าวทำซูชิ คลิปหน้ามาดู Sirin ทำงานกันนะ สวัสดีค่ะ โอโฮบัวอาเบียนโต ชิมค่ะ ชิม
Et ma petite caméra.
อืม พอดีเลย อร่อย อืม โอเค